โอ้ก็มาเล่น Magic Chess บ้างนะครับผมห้าวีห้าก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับทำงานไปด้วยเล่นเกมไปด้วยก็เล่น Magic Chess นะครับ แม่ก็เพิ่งมาถ่ายนะครับผมมันยังเลเวลหกนะครับผมไฟลุกช่วงช่วงนะครับผมอยู่อันดับหนึ่งก็ฉีดอีกแล้วครับก็ ฉีดเวทแรกยังไงแม่ เกือบล้มหมดนะครับผมแม่ มันเป็นร่างโคลนนะครับผมของพวก เขาเรียกว่าอะไรวะเนี่ย สำนักลึกลับนะผมมันจะเป็นร่างโคลนนะมันแพ้อีกแล้วนะผมแม่ไฟลุกยังไม่ดับนะครับ เจ็ดสิบแปดแต้มนี่คือเยอะสุดแล้วนะครับในเวทนี้ ก๊อตหลุดมาให้ผมนะครับผมก็ได้ก๊อตไปนะครับ ตานเวทแต่ว่ามีคนเล่นเวทเยอะเลยอันนี้ดีกว่า โอ้ ต้องอัดก็ไปอีกหนึ่งตัวนะครับ สักหน่อย มา โอ้ จังหวะนี้ ง่ายๆก็เดินสบายเลยนะครับพร้อมฉีดอยู่แถวหลังนะครับผมเกือบตายไปครับ
You can say no to a panda.
เฮ้ เอาดีฉีดเวทแรกเกือบบดนะครับผมแม่แม่ เอหมดเลย โอ้สุดยอดทางพร้าวนะครับ
Let Groot go first.
ตัวต่อไปเข้าก็คือกล็อกนะครับผม
Groot is powerful.
ก็คือมันจะเวลสองหรือวะเนี่ย โอ้ ถ้ากอสผมยืนอยู่แนวหลังแบบนี้นี่ฉีดสบายเลยนะครับผม แอตลาสผมเกิดใหม่ครับ ผมบอกแล้วฉีดสบายนะครับผม อาจจะไม่หมดเวทแรกนะครับผมรอฉีดเวทสองต่อนะครับ มัด ดูดเลือดเหรอ อืมเกือบตายครับ โอ้โห ฮีโร่มาจัดนะครับผมนะ เขาเรียกว่าเชดเข้านะครับ ได้อะไรมา พรแห่งความตายนะครับ เมื่อฮีโร่พันธมิตรฮีโร่ ลุ่มแม่น้ำ อะไรไม่รู้ สิบห้าแต้ม ไม่เอาไม่เอา รับทองอีกว่าไอสัตว์ เออว่ะ หาตัวหนึ่งนะครับผม ว่ะ โอ้โหลายนี้มาจบจัดนะครับผมผมให้ก๊อตเป็นที่หนึ่งไปเลย งา ไม่มีใครหยุดก๊อตกูได้จังหวะนี้ เอาอันนี้ไป ใส่ตัวนี้ไปบับ อืม จะยังไงมาดูกัน ปลดล็อกหุ่นยนต์มานะครับแท้ไอ หุ่นยนต์นะครับผมตันสามตัวนะครับทีมจักรกลนะครับผมยังไงเดี๋ยวมาดูกัน ทีมจักรกล มันจะมีหุ่นยนต์มาตัวหนึ่งนะครับหุ่นยนต์นั้นก็จะช่วยเรายิงนะครับผมทำ damage ให้นะครับผมอยู่เป็นตัวกลางให้เลยนะครับนี่นะครับผม ตอนผมโดนล้วงโดนฉีดดิ ได้ของมาสามอันเต็มนะครับผมแม่ ยังไง ฉีดอีกทีหนึ่งหมดนะครับผม หมดเลยนะ เฮ้ยอึดจัด จัดใช่ไหม อึดจัดใช่ไหม อึดจัดใช่ไหม ฮะ เจ็ดสิบแปดแต้มนะครับไม่มีใครดับได้นะไฟยังลุกอยู่นะครับ ล็อกผมมาแล้วนะครับ
Want to know my age?
จะใส่กล็อกไปอีกหนึ่งตัวนะครับผมแม่อึดจัดไปเลยนะครับผม นักดาบมัน ดาบนี้มันต้องตันสี่ตัวนะครับผมถึงจะปลดล็อกอันที่สองนะครับผมนี่มันแค่สองตัวนะครับ เดี๋ยวเราใส่ไปสามตัวแต่มันขึ้นแค่สองนะครับ มันต้องอีกตัวหนึ่งนะครับ standby รออยู่นะครับเงินไม่พอนะครับเลเวลเก้าตอนนี้เลเวลแปดแล้วนะครับ บุกเข้าไป ง่าย บอสอยู่สบายอย่างนี้ฉีดสบายไปเลยฉีด ฉีดมึงไปก่อนนะ ผมมันเป็นในนี้ไฟลุกอีกตัวหนึ่งตัวนะครับผมแม่สูสีนะครับผมผมจะแพ้หรือเปล่า ง่าย รู้สึกได้นะครับผมแม้ว่าจะชนะ อืม โอ้ของมันห้านะครับผมสำนักลึกลับนะครับผมร่างโคลนนะครับผมผมว่าแล้วว่ายังไง ก็โดนดับไฟไปนะครับผม โอ้ เงินบ่พอ เงินบ่พอก็ไม่เป็นไรนะยอยๆอีกเว้งหนึ่งยาวๆแม่ ไม่มีใครดับไฟเราได้นะครับเรารอฟรีๆไปอีกเว้นหนึ่งนะ <laughs> แหมสะใจว่ะ เนี่ยตัวนี้ก็เอาออกมานะครับแหมนี่นี่คือรอเข้าหลายตัวเลยนะครับแหม สามตัวสี่ตัวนะรอเข้านะครับแหมแต่ตันแค่สิบตัวเองนะ
Our victories will be limitless.
ไม่ได้ โอ้ ตายไวมาก ตายไวมากเลย แต่ก็เกิดมาใหม่นะครับผมแหม เอาไปดิ วาร์ปมาใช่ไหมมึงใช่ไหม โอ้ยหวานไก่จัด ไม่เลือกผมเลือกนะฮะไม่เลือกผมเลือกนะฮะ ไม่เลือกผมเอานะฮะ บรรจุอีกหนึ่งตัวนะครับผมฟรีๆนะครับ
Groot is powerful. Want to know my age?
คิดอะไรออกวะเพื่อน เอาดิ โอ้หุ่นยนต์ผมตัวเดียวนะครับผมแม่มันเอาไม่ลงนะครับผม โดนฉีดไปสิจ๊ะ สะท้อนนะเนี่ย เรายังไม่ได้เจอตัวจริงมันนะครับแม่สะท้อนมันยังเราเอาเราไม่อยู่นะครับ ผมคิดอะไรขึ้นได้นะครับผมผมเอาคาจาออกนะครับปั๊บ คาจาเลยวะ ต้องเอาคาจาเนี่ยเพื่อน แล้วก็ขายคาจาทิ้งแม่งเลยสัตว์ เราใช้ฟรีไปเลยนะเงินตอนนี้เราตันหมดแล้วนะครับ เราไม่มีเงินแล้วนะ สิบตัวเต็มๆนะครับผมตันไปสองอันนะครับแต่ปลดล็อกหกอันเลยนะครับ ปลดล็อกหกธาตุนะครับผมมันจะเอาเราอยู่หรือเปล่านะครับไฟลุกน้องแตงโมนะครับ น้องแตงโมโดนไปแล้วนะครับน้องโกโดนน้องก๊อตไปแล้วเอาลงยากนะครับผมนักดาบเราอึดจัด ผมบอกเลยอึดจัด แต่ว่ายังไงมันโดนฉีดเวทสอง ล้อมไปเยอะอยู่ ยังเหลืออยู่ ยังเหลืออยู่มันเหลือตัวทำ damage อยู่ มันโดนฉีดไปแล้วทีหนึ่ง เอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่ครับ เอา ไม่อยู่
You are failing
เอาไม่อยู่นะครับแม่น้องแตงโม
the Oriental Warriors.
น้องแตงโมยังไง น้องแตงโมยังไงเจ็ดสิบแปดแต้มกูยังไง อืออุลมันจัด เตรียมมาออกอีกหนึ่งตัวโอ้ไม่ได้นะตัวไหนออกว่าได้แล้วนะครับ ใช่นะครับนี่ ต้องเอาน้องก๊อตออกนะครับแต่น้องก๊อตเรามีมาอีกหนึ่งตัวนะครับ แหม เฮ้ยโหดจัดเลย ถ้าตัวนี้ออกนะครับปุ๊บเราก็ไม่มีนักดาบเลยนะครับ นี่เข้าไปเรามีนักดาบเข้ามานะครับ เวลสองบางทีมันเป็นปืนบางทีมันเป็นดาบบางทีมันเป็น โอ้มันมัน support แล้วผมมันได้หลายหลายอย่างแต่มันซูมเอานะครับผมทางด้านแองเจล่านะ นี่เป็นได้นักดาบมา เงาปีศาจใส่ให้น้องก๊อตเราไง เอ้ย ยังง่าย เอ้ยยังเอาอยู่ ใส่ให้ห้วยหลีไปก่อนนะ เอาไว้ได้ไปแล้วนะครับผม
Want to know my age?
อื ม ขายทิ้งแม่งเลยสิบบาทได้เก้าบาทนะ เอาน้องก๊อตเรานะครับ ก๊อตก็ไม่ได้นะ ก๊อตไม่ได้อีกนะครับ ก๊อตไม่มานะ เป็นห่วงอยู่นะนะครับผมที่ที่สามนะครับผม top สามนะไม่ใช่ที่สามสะท้อนนะครับผม ไก่อ่อนนะครับผมอย่างง่ายโดนฉีดไปแล้วเวทแรกล้อมไปดิตัวยืนมันล้อมไปแล้ว
Want to know my age?
มีฉีดเบ้ายังไงก๊อตมึงอย่าฉีดเบ้ามันทำ damage อยู่ฉีดไปเอากลับเอากลับเอากลับแม่ เอากลับอีกหนึ่งตัวเอากลับหมดเลย แม่สะท้อนรอบนี้แม่ เฉียดฉิวไปนะครับผมมาบอกเลย ไปแล้วนะครับผม สามดาวกู อึดถึกทนหรือเปล่าแอสรัสเอาไปเอาไป ไม่มีแล้วนะครับผมกอดกู แล้วเชฟอีกทีสองบาทก็เหลือสี่บาทถ้าเจอก็ซื้อไปได้นะครับ ถือว่าเดือดจัด นี่คือ top สามนะครับผมแข่งกันแปดท่านนะครับผม top สี่นะ top สี่ได้แค่หกแต้มนะครับผมได้แค่ top สี่นะแต้ม อะใครกูยังไง โดนฉีดไปแล้ว wave แรก wave แรก เอาไปแล้ว wave แรกล้มไปหลายตัวเลยเหลือสามตัว โอ้จบไปเลยมึงไปเลยล็อบบี้ล็อบบี้หมดน่าจะล็อบบี้หมดทั้ง สองคนเลยนะ
Never look back if you have nothing to regret.
ครับ ปั๊บล็อบบี้ไปแล้วหนึ่งคนอีกคนคนไปดู ล็อบบี้หรือเปล่า ล็อบบี้หรือเปล่าล็อบบี้อีกหนึ่งคนปั๊บแม่ที่หนึ่งสวยๆไปเลยนะครับผมฮะ skin นะครับอายาลังกี้เลยนะครับแม่ โอ้โห มันมันเช็ดยังไงนะครับผม โอ้สุดตีนจัด ระดับตำนานนะครับผมไม่ใช่ธรรมดีนะไม่ใช่ธรรมดานะครับแม่ สิบตัวไปเลย สิบเอ็ดตัวนะครับผมทั้งหมด ก๊อตกูได้เงาปีศาจมาอีกหนึ่งตัว ฮีโร่กูตันจัดอะ แต่มันมีช่องอีกหนึ่งนะครับ มันเหมือนกับว่ามันมีฮีโร่ตัวไหนหนึ่งตัวที่สามารถใส่ฮีโร่ได้สิบเอ็ดตัวนะครับ ผมใช้ฮีโร่ตัวเก่าเล่นเลยนะครับแต่มีคนใช้ฮีโร่ตัวเก่ากว่าผมนะครับผมทางด้าน top สามเรานะครับ ไก่อ่อนนะครับผม น้องแตงโมแท็บ top สองครับอ่าอึด แต่สู้ผมไม่ได้นะครับผมผมเชสได้หก มันไม่เกี่ยวหรอกครับผมเชสได้เท่าไหร่บางทีผมเชสได้แค่สามผมได้แชมป์นะครับผม แน่ ไปเจอกันใหม่นะครับผม เดี๋ยวว่างๆจะเชสให้ดูใหม่นะครับ <laughs>